สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยสไตรฟอร์สวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเกี่ยวกับรถถังหลักรุ่นใหม่ที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในวงการทหารทั่วโลก รถถังคันนี้ก็คือ Altay Tank จากประเทศตุรกีซึ่งถือว่าเป็นก้าวกระโดดสำคัญของอุตสาหกรรมยุทโธปกรณ์ของตุรกีเอง Altay Tank ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทโอโตกาภายใต้การสนับสนุนของรัฐบาลตุรกี โดยโครงการนี้เริ่มต้นขึ้นเพื่อสร้างรถถังหลักที่สามารถตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง รถถังอัลเตไม่เพียงแต่เป็นเครื่องจักรสงครามที่ทรงพลัง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความพึ่งพาตนเองทางด้านการป้องกันประเทศของตุรกี ในด้านอาวุธหลักอัลเตแทงติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับรถถังหลักของ NATO ทำให้สามารถใช้งานกระสุนได้หลากหลายชนิด ทั้งแบบเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง ความแม่นยำสูง และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยช่วยให้อัลเตสามารถทำลายเป้าหมายได้แม้ในระหว่างการเคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกนขนาด 7.62 มิลลิเมตรและปืนกลหนัก 12.7 มิลลิเมตรเพื่อเพิ่มความสามารถในการต่อสู้กับทหารราบและยานยนต์เบา ด้านเกราะและการป้องกันอัลเตใช้เกราะผสมที่ได้รับการพัฒนาใหม่ สามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและหัวรบต่อต้านรถถังสมัยใหม่ได้อย่างดี รวมถึงมีการเตรียมรองรับระบบเกราะปฏิกิริยาและระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System เพื่อรับมือภัยคุกคามจากขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังในอนาคต ในส่วนของเครื่องยนต์อัลเตแทงใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงกว่า 1,500 แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวบนสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งในระยะปฏิบัติการได้ไกลกว่า 450 กิโลเมตร ความสามารถในการเคลื่อนที่นี้ถือว่าสำคัญอย่างมากต่อการรบสมัยใหม่ที่ต้องการการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วและยืดหยุ่น อีกหนึ่งความโดดเด่นของอัลเตคือระบบควบคุมและเทคโนโลยีดิจิทัลขั้นสูง ห้องควบคุมและแผงแสดงผลภายในทันสมัย ลูกเรือ4นายที่ประกอบด้วยผู้บังคับการรถถัง พลยิงพลบรรจุและพลขับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนกล้องมองกลางคืน และเรดาร์ช่วยให้อัลเตสามารถทำงานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้าย อัลเตแทงยังถูกออกแบบให้สามารถพัฒนาเพิ่มเติมในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบไร้คนขับ การเชื่อมต่อกับระบบรบอัจฉริยะ หรือการอัปเกรดอาวุธและเกราะป้องกัน สิ่งเหล่านี้ทำให้อัลเตไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังในวันนี้ แต่ยังสามารถปรับปรุงต่อไปเพื่อรับมือภัยคุกคามใหม่ๆในอนาคต สำหรับตุรกีเองอัลเตเป็นโครงการที่สร้างความภาคภูมิใจ เพราะก่อนหน้านี้ประเทศต้องพึ่งพารถถังจากต่างชาติ เช่น Leopard 2 จากเยอรมนีและ M60 จากสหรัฐอเมริกา แต่ปัจจุบันด้วยการมีอัลเตตุรกีก็สามารถผลิตรถถังหลักด้วยตนเองได้ และยังมีแผนที่จะส่งออกให้กับประเทศพันธมิตรอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้ Altay Tank จึงถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในรถถังหลักสมัยใหม่ที่ทรงพลังและก้าวทันเทคโนโลยีระดับโลก ซึ่งไม่เพียงแค่เพิ่มขีดความสามารถของกองทัพตุรกี แต่ยังเป็นก้าวสำคัญที่แสดงถึงศักยภาพของประเทศในเวทีนานาชาติ เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Altay Tank รถถังแห่งอนาคตของตุรกี คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ และถ้าอยากติดตามข้อมูลยุทโธปกรณ์เด็ดๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องไทยสไตรฟอร์สของเราไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ